สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ต้องมาแบบเสียงจริงจังเล็กน้อยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผมมอสครับผมในรายการอ่า โอตะคุงนะครับผมนะครับผมเป็นผมเป็นโอตาคุผู้รักอนิเมะนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่สิผู้รักการเรียนนะครับผมโอเค นะครับผมวันนี้จะมานะครับผมเล่น LINE RANGERS นั่นแหละนะครับผมแต่ก็ตามชื่อคลิปนะครับผม คือเป็นประเด็นที่เดือดดาลนะครับผมมากเลยนะครับผมคงจะมี แบบอะไรที่ โดนใจให้คนเราทำแบบนี้ได้นะครับผมก็ สำหรับช่องพี่ศิลปะนะครับผมที่ชื่อว่านายศิลปะนะครับผมก็ ต้องขอเสียใจด้วยนะครับผมผมก็เพิ่งรู้ข่าวเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมเมื่อกี้นี้เปียบเลยนะครับผมไปดูช่องพี่ทีเคมานะผมก็ อืมผมก็วิเคราะห์แยกแยะอะไรมาเล็กน้อยแล้วนะผมก็จะมาพูดกันในวันนี้นะครับผมคือตอนนี้นะครับผมช่องพี่แกก็หายไปแล้วนั่นแหละนะครับผมหายจาก YouTube นะผมคือมันไม่ได้ถูกลบนะมันมันไม่น่าจะถูกลบมันน่าจะเป็นการแบบ มันเป็นการ แฮ็กกันไปแฮ็กกันมาไงทุกคนก็เหมือน Facebook นะ เวลาเราติดติดโดนอะไรสักอย่างเนี่ยเราโดนแฮ็กนะครับผม ระบบนะครับผมมันก็จะปิดปิดตัวอ่าปิดช่องนะครับผมปิดช่องให้เองแต่ว่ามันไม่ใช่ลบนะมันเป็นการปิดเฉยๆนะครับผมก็ปิดไปสักพักนะครับผมแล้วก็กลับมาแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าโดนลบไปนี่ก็คือน่าเศร้านะครับผมอุตส่าห์ห้าหมื่นแล้วนะพี่อืมซับเยอะกว่าผมร้อยหลายร้อยเท่านะ นะผมก็ ช่องดังก็ไม่ดีนะผมเพราะบีเดอะสกาก็เคยโดนมานะผมผมไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงนะเออ โลกสมัยนี้นะผมสมัยยุคดิจิตอลเนี่ยมันก็ น่ากลัวเหมือนกันนะผมการสืบสานข้อมูลนะผมยิ่งใครที่เก่งเก่งโปรแกรมเมอร์หรืออะไรนี่ก็คือจะทำได้ง่ายมากนะฮะ และตอนนี้นะครับผมได้มีการเปลี่ยนชื่อช่องมาศิลปะนะผมจากที่พี่เขาเอาไปลงเพจนะก็จะเปลี่ยนชื่อว่าเมอร์ซิกอะไรนี่แหละนะครับผมก็ พี่แกก็ยังชิวๆอยู่นะครับผมยังลงรูปอ่าเกมอื่นที่พี่แกเล่นอยู่เหมือนเดิมนะผมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมก็เอาใจยอมใจพี่แกเลยจริงๆนะครับผมก็ อืมก็รู้สึกเห็นใจนะผมก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากนะผมก็เป็นช่องที่ผมอ่าค่อนข้างจะ อ่าเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้ดีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้รูบี้ผมก็เก็บตามพี่เขานะผมถึงจะไม่ทันก็เถอะนะฮะ นะครับผมก็เดี๋ยวพี่แกก็คงจะทำไลฟ์สดลง Facebook นั่นเองนะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับอืม อ่า ก็ก็จะไปถึงห้าหมื่นนี่คือมันก็ไม่ได้ใช้เวลา ไม่ใช้เวลาเร็วนะครับผมก็ น่าเห็นใจจริงๆนะครับผม พี่แกนี่ก็คือเป็นคนที่อดทนมากนะผมก็เก็บรูบี้ไว้ นะผมเพื่อเปิดนะ โอเคนะครับผมปัญหาของใครของมันนะครับผมก็ผมก็มาช่วยกระจายเสียงนะผมสำหรับไปถึงแฮกเกอร์คนนั้นนะผม ว่านะผมอย่าหาทำนะครับผมก็ ถ้าเป็นคุณนะครับผมคุณโดนเองคุณก็ไม่ไม่ดีใจหรอกใช่ไหมเออ แล้วผมสำหรับวันนี้นะผม stage วิ่ง reset แล้วนะผมใครที่วิ่งกันได้อันดับไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมก็ มีตู้ไฟเพิ่มโอกาสเข้ามาใหม่นะผมเพราะว่า รอบต่อไปนะผมมันเป็นธาตุไฟเอ้ธาตุไม้นะครับผมก็เลยเอาธาตุไฟมานะผมเพื่อให้เราเปิด นะครับผมเปิดเพื่อไปสู้กับมันนะครับเข้าใจไหม เออรู้เราก็เตรียมทีมไว้ดีนะครับผมส่วนผมจะชิลตอนธาตุพืชซะมากกว่านะผมเพราะตอนที่นี้ทีมผมพืชเยอะมากนะครับผมอ่ะผีจีนสายว่องไวนี่หว่าโอเคครับ ก็มันน่าจะแจกตอนสี่โมงนะครับผมเท่าที่ เห็นนะครับผมกับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือโปรนะครับผมโปรโมชั่นเพชรไม่ใช่นะผมโปร อืมเต็มลีกนะครับผมตัวไอคนนี้เห็นมานานแล้วยังไม่ลงไปเลยนะฮะอืม วอลเกม LINE RANGERS นะครับผมช่วยเอาเขาลงไปด้วยทีนะครับผมคือตัวเขาเขานี่เขาเปิดได้ตัวดีมากนะครับผม แต่ไม่รู้เหตุอันใดนะครับเขาถึงโปรนะครับผมถามว่าตัวดีนะครับผมมันพอที่จะขึ้นมาทองหนึ่ง top ได้ไหมคือมันตัวดีครับแต่ว่าเกียร์ดูสิครับเกียร์มันไร้ค่าครับผมอืม ดูไม่มีอะไรดีเลยนะครับผมคือตัวมันเนี่ยถ้า max ดีตัวนี้นะครับดี ผมเห็นพี่พี่แถวๆบ้านผมเนี่ยได้มาแล้วครับผมแล้วก็ เล่น stage hard นี่คือผ่านฉลุยอะทุกคนผ่านฉลุยเข้าใจคำว่าผ่านฉลุยไหมผ่านไปถึงด่านสุดท้ายนะครับผมแต่พี่แกก็มีตัวดีด้วยแหละนะครับผมแต่ว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้นะผมและเปิดไม่ได้นะหัวร้อนหัวร้อน <laughs> มันเป็นการตัดพ้อนะครับอืม สำหรับใครที่แห้งแฮกช่อง นายศิลปะนี่คืออย่าหาทำนะครับผมก็มาเป็นกำลังใจเล็กน้อยพี่แกนะครับผมเพราะว่า ถ้าเรานึกสภาพว่าเราเป็นเองเราก็น่าจะเจ็บปวดนะครับผมอืมแต่ช่องผมมันไม่ดังมันก็ <laughs> คงไม่มีใครมาแฮกนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นพี่แถวบ้านนะครับผม อ่าเดี๋ยวเช็คก่อนแล้วพี่แกเขาเอ่อ แป๊บหนึ่งนะ บวกเท่าไหร่แล้วบวกสิบห้าแล้วนะครับผมอีกไม่นานก็แม็กนะครับผมพี่แกเพิ่งบวก บวกวันนี้อีกหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ยยังไม่ตีไปถึงสิบห้านะครับผม อืมกบม่วงพี่แกมาจากไหนเยอะแยะนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อืมก็ที่ผมดูนะครับผมน่าจะเป็นในหอคอยนะครับผม หอคอยนี่ออกแบบมายากมากนะครับผมผมไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ นี่นะครับผม อ่าฮะอืม สำหรับเอ่อวิดีโอนี้ก็ มีแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมลองไปตีหอคอยให้ดูไหมดูซิมันยากมากไหม นะครับผม ตัวที่เราต้องเอาไปนะครับผมก็จะมี ประเภทพลังนะ เดี๋ยวผมขอจัดทีมก่อนเอาทีมห้าแล้วกันนะผม ทีมห้าผมจับสายไฟแบบสัวๆไว้นะครับผมเพราะว่า ผมลองดูไงว่าทีมผมมันมีตัวอะไรน่าสนใจไหมเพื่อที่จะไป ใช้ใน stage วิ่งระดับรอบหน้านะครับผมอ่า เอ่อตัวบินตัวกันตัวถึกนะครับผมอ่า ชึบเค คือบอสเคมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ดีนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่า damage เขาไม่พอที่จะจัดการธาตุไฟเลยด้วยซ้ำนะครับผมคือผมบวกพลังโจมตีหลายจุดแล้วนะ นะครับผมทั้งจุดนี้นะครับผมโจมตีนี้ไม่ไม่น้อยนะถึงมันจะไม่ถึงสี่ร้อยสี่สิบสี่แต่ก็ไม่น้อยนะทุกคน แต่ผมอันนี้ผมเน้นเลือดไง คือมันมันไม่ได้ตีแรงนะทุกคนมันมันจะตีเนี่ยห้าแสน นะครับผมบวกกับสามล้านนะฮะมันก็ยังไม่แรงมากที่จะฆ่าศัตรูเอาจริงอะถึงไปเจอไฟก็จะเป็นสามเท่าใช่ไหมแต่มันก็ยังไม่พอทุกคนผมรู้สึกว่ามันไม่พอหรอกนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเซตทีมแป๊บนะครับผมท่านผู้ชม รอบหน้านะครับผมเป็น Collabo Ranger นะครับผมก็ใครเปิดได้ตัวอะไรก็ คอยเปิดได้นะครับผมส่วนผมนั้นไม่หวังอะไรอยู่แล้วมันเปิดไม่ได้นะผมอืม เพราะว่าผมเนี่ยจะใช้ตั๋วเปิดอย่างเดียวแล้วไง จะใช้เพชรไม่ใช้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันมันยากไหมนะครับผมนี่คือผมไม่ต้องทำผมไม่ทำตามภารกิจมันก็ได้นะเพราะว่าชนะก็ได้กบฟ้านะครับผมเดี๋ยวค่อยมาทำทีหลัง นะครับผมอืม โอเคโอเค คือเราต้องหาตัวก๊อปปี้นะทุกคนนี่ดูมันตบนักสื่อผมนัดเดียวหายเลยนะ เอาเรื่องนะทุกคน ก็ผมรู้แหละว่าทีมผมมันยังไม่เก่งนะครับผมก็ ก็พยายามอยู่นะครับผมพยายามจะปั้นทีมตัวเองนะครับผมให้เป็นระดับสูงนะครับผม คือมันเก่งกว่านี้ยิ่งดีนะครับผม ฝั่งเขานี่คือตัวก๊อปปี้นี่คือผมเกลียดนะฮะ เกลียดมากนะครับผมโอเคได้สองตัวเหรอ ไม่น่าจะชนะอยู่ดีนะ อืมผมเล่นมานานก็ไม่ชนะนะครับผม ผมไม่ได้ขยันพอที่จะมารอให้มันอ่อนลงนะทุกคนอืม อืม ต้องรอให้เคแม็กหรือเปล่านะ ใช่ผมน่าจะต้องรอให้บอสเคแม็กไม่น่าไหวแหละทุกคน ปึ๊บปึ๊บ โอเคเราไม่กดดันตัวเองนะผมผมทรมานนะผมดูอย่างนี้โอเค โอ้ย อืมเดี๋ยวจัดทีมนะครับผมไปตีหลีไปตีบน stage ยากอีกนะฮะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็มาพูดถึงเรื่องของ พี่นั่นแหละนะครับผมพี่นายศิลปะนะครับผมฝึก อ่าตัวนี้เลย ผมเพิ่งได้มานะครับผมในกล่อง กล่องในกิวนะโอเค เรามาลองดูกันเถอะว่ามันจะช่วยให้ผมเล่น stage hard ผ่านไหม นี่ผมติดมานานแล้วนะครับผมผมก็เลยอยากได้ในส่วนของตัวนั้นตัว นั้นมากเลยนะครับอ่า เดี๋ยวเพื่อนผมยังไม่รีอีกเหรอผมเล่นตอนไหนเนี่ย อืม เดี๋ยวขอดูก่อนนะถ้ามีตัวข้ามนี่คือมันจะดีมากนะครับ ปึ๊บตัวข้าม ตัวข้ามเอ้ยเยลลี่เหรอโอ้ยเยลลี่เยลลี่ เยลลี่นี่ในในป้อมนะครับผมมันใช้ได้นะ มันมันเป็นตัวดีเลยแหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ ก็ดูดู summon มันไม่ค่อยติดนะทุกคน summon มัน เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ อืม ทุกคนให้สังเกตนะทุกคนว่าเวลา summon เนี่ยมันจะ ยังไงอ่ะมันจะแบบมัน summon ขึ้นมาแหละเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะ summon แล้วมันก็ตายนะครับไม่รู้เกมเป็นอะไรนะครับเกมส้นเท้าอะไรนะ เกมมันกวนบาทาผมหรือเปล่าไม่รู้นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อืม นะฮะเดี๋ยวหาทีมที่พอใช้นะครับผมอ่ะ ปึ๊บ เอ่อ ลองเอาชินละไปไหม อ่ามาดูกันชินละนะครับผม เกมมันกวนบาทาผมอ่ะทุกคน คือมันมัน nerf อะไรก็ไม่รู้นะครับน่ะเมื่อกี้เห็นไหมไอ้ไดโนเสาร์มันขึ้นแล้วนะแล้วมันก็ตายวัน วันไปบอกพี่ดีเคนะครับผมว่าเกม bug แน่นอนนะครับผม โอเค อ่ะไดโนเสาร์เพิ่งขึ้นนะครับ ใช่ไหมไปสล็อตนี่หว่าเออสล็อตยังดีกว่านะครับ อืมปล่อยไปเถอะนะครับผมเล่นอะไรก็ไม่ชนะนะวันนี้ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเนี่ย จะ reset ตอนสี่โมงนะครับผมตอนนี้ผมอัดคลิปก็ประมาณบ่ายโมงนะครับผมอีกแค่สองชั่วโมงนะครับผมสองชั่วโมงกว่านะฮะ ก็ เป็นกำลังใจให้พี่ดีเคด้วยนะครับผมผมว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ เอฟ ซี พี่เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปย่อยแร่กัน วันนี้เพิ่งแร่นามานะครับผมอืมถ้าหาก collabo เก่งเนี่ย ผมแน่นอนว่าผมจะต้องพยายามหาให้ไม่ได้หาให้ได้นะครับอืม อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ collabo อยากให้ได้แบบว่องไวน้ำที่เป็น damage แรงเหมือนชินจังมากนะครับผมเพราะว่าเวลาที่ผมแบบว่าเจอธาตุไฟเนี่ยเคอย่างที่บอกว่าเคมันยิงช่วยผมไม่ได้ทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อยากได้แบบชินจังมาอะไรเงี้ยนะครับผมก็มันจะช่วยได้ดีมากนะครับผมโอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับไซโยนาระ